เอาสิ่งอื่นเป็นสรณะเป็นอยู่ พึ่งตนพึ่งธรรม เราเอาคำสอนเนี่ยที่อาจารย์สอนหรือเราสวดมนต์มาแล้วแปลออกเนี่ยเอาคำสอนเหล่านั้นที่ศึกษาเราเรียนมาเอาไปเป็นที่พึ่งในใจเวลาเราเจอความทุกข์หยิบคำสอนพระเจ้ามาแก้ไขความทุกข์ เรารู้ไหมทำไมทุกวันนี้อาจารย์มีความสุขมาก ใครจะด่าอะไรก็แล้วแต่ทำไมอาจารย์รู้สึกเฉยๆไม่ทำอะไรวิ่งออกแม้จะเหนื่อยยากลำบากเข็ญใจแค่ไหนก็ตามแต่อาจารย์มีความสุขในใจไม่เคยรู้สึกเดือดเนื้อร้อนใจตั้งแต่อาจารย์ปฏิบัติธรรมจริงจังมาอาจารย์ไม่รู้สึกว่าตัวเองมีความทุกข์รู้สึกว่ามันหมดไปเยอะมากเพราะอะไรเพราะอาจารย์ยอมรับตามความเป็นจริงและอาจารย์เนี่ยมีสติสัมปชัญญะกลับมาอยู่ที่ตัวเองเสมอ แม้เราจะเห็นบริบทหรือโหมดที่อาจารย์นั่งด่าด่าด่าในไลฟ์สดขนาดไหนก็ตามแต่เราอย่าลืมนั่นมันคืออากัปกิริยาอาการในการแค่ไลฟ์สดเสมอ แต่ความเป็นจริงเวลาใครเจออาจารย์จะไม่ได้ด่าถ้าด่าก็คือมันให้อาจารย์ทำคอนเทนต์นั่นถึงจะด่าให้แต่เวลาตามปกติอาจารย์ไม่ด่าใครอาจารย์จะยิ้มแย้มแจ่มใสตามเหตุตามปัจจัยลูกศิษย์ลูกหามาอยู่แวดล้อมรอบข้างเนี่ย คนเนี่ยมาเจออาจารย์เดือนหนึ่งเนี่ยประมาณ 4,000 กว่าคนทุกเดือน ที่อาจารย์จัดปฏิบัติที่หมอเสงทุกเดือน อย่างที่บอกไปแล้วว่าสิ้น31สวดมนต์ 4,000 คน ทุกเดือนอาจารย์จัดอย่างนี้อาจารย์จะเจอคนแบบนี้ทุกเดือน คนเนี่ยมาเจอตัวเป็นอาจารย์ทุกคนจะบอกอาจารย์ใจดี เพราะว่ามันเป็นภาพลักษณ์ของไลฟ์สด มันเป็นโหมดหรือโมเมนต์ที่เราสร้างขึ้นมาเพื่อกระแทกคน คนที่มีอัตตาตัวตนมากมันจะยอมรับเราไม่ได้ คนที่มีอัตตาตัวตนน้อยหน่อยมันจะวางได้มันจะสนใจเฉพาะอะไรสิ่งที่อาจารย์พูดว่าเป็นประโยชน์หรือเปล่าถ้าฟังแล้วเป็นประโยชน์มันฟังตามมีเหตุมีผลมันจะฟัง พระเจ้าอุปมาอุปไมยเปรียบเหมือน กระโถนแต่ในพระไตรปิฎกใช้คำว่าหม้อนะอันนี้ยกตัวอย่างง่ายๆว่ากระโถน กระโถนเนี่ยถ้ามันคว่ำอยู่อย่างเงี้ย แล้วอาจารย์เอาเมล็ดงาโรยลงไป ตูดมันเต็มอย่างนี้เลยนะเราคิดว่ากระโถนใบนี้จะรับเมล็ดงาได้ไหม จะรับเมล็ดงาได้ไหมคว่ำอยู่ย่อมรับเมล็ดงาไม่ได้ในขณะเดียวกันกระโถนหงายโรยเมล็ดงาลงไป เก็บเมล็ดงาได้ไหมย่อมเก็บได้พระเจ้าบอกว่าใครก็ตามที่มัวแต่สนใจผู้พูดว่าผู้พูดทำไมต้องพูดจาแบบนี้พูดจามึงกูพูดจาโวยวายโวกเวกโวยวายไม่สำรวมระวังถ้ามัวแต่สนใจที่ตัวอาจารย์ว่าอากัปกิริยาอาการเป็นยังไงแต่ไม่สนใจเนื้อหาที่อาจารย์กำลังพูดอยู่อุปมาอุปไมยเปรียบเหมือนหม้อที่คว่ำอยู่โรยเมล็ดงาหรือเปลือกถั่วลงไปเนี่ยเก็บอะไรไม่ได้เลยล่วงออกหมดล่วงกราวหรือคนที่โปรยเมล็ดถั่วเนี่ยลงตักเมื่อลุกขึ้นยืนปุ๊บเป็นไงล่วงลงหมดเลยแต่อุปมาอุปไมยคนที่สนใจแต่เนื้ออรรถเนื้อธรรมไม่สนใจตัวผู้พูดว่าจะส่งเสียงดังโวกเวกโวยวายแต่สนใจเนื้อหาที่เขากำลังพูดว่าเป็นประโยชน์จริงไหมเป็นเหตุเป็นผลจริงไหมอุปมาอุปไมยเปรียบเหมือนหม้อหงายโรยอะไรลงไปทุกอย่างจะเข้าไปอยู่ในนี้หมดย่อมได้ประโยชน์แก่ตน แต่เราให้พวกเราทุกคนเนี่ยสนใจแก่ละเนื้อหาหลักพระธรรมคำสั่งสอนและสิ่งสำคัญที่สุดคืออย่ายึดมั่นถือมั่นในตัวอาจารย์ยึดมั่นถือมั่นในตัวอาจารย์ไม่ได้เพราะวันหนึ่งอาจารย์ย่อมเดิน